สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คุณรู้ไหม พื้นที่แห่งการเรียนรู้ แบ่งปัน และเติบโตทางจิตวิญญาณ ไปพร้อมกับเรื่องราวของชีวิต วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าในยามค่ำคืนครับ ลองจินตนาการถึงความเวิ้งว่างอันไร้ขอบเขตของจักรวาล ที่ซึ่งดวงดาวนับล้านดวงกำลังส่องแสงระยิบระยับแข่งกับความมืดมิด เคยไหมครับ ที่ในขณะที่สายตาจับจ้องไปยังจุดแสงเล็กๆ เหล่านั้น จู่ๆคำถามที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดคำถามหนึ่งของมนุษยชาติก็ผุดขึ้นมาในใจว่า พวกเราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้จริงหรือ มนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม และถ้ามีทำไมพวกเขาถึงยังเงียบงัน มันเป็นความเงียบที่ดังกึกก้องอยู่ในใจของนักวิทยาศาสตร์ นักปรัชญา และแม้กระทั่งคนธรรมดาอย่างเราๆมานานนับศตวรรษ ความรู้สึกของการเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเพียงหนึ่งเดียว ท่ามกลางกาแล็กซี่ที่มีดาวเคราะห์นับแสนล้านดวง มันช่างเป็นความรู้สึกที่ทั้งหยิ่งผยอง และโดดเดี่ยวอย่างน่าใจหาย วิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำตอบนี้มานานแค่ไหนแล้วหรือครับ หากนับกันจริงๆ มันอาจเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกที่บรรพบุรุษของเราเริ่มตั้งคำถามกับดวงจันทร์ แต่ในเชิงวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เราเพิ่งเริ่มเงี่ยหูฟังเสียงกระซิบจากจักรวาลมาได้ไม่ถึงร้อยปีนี้เอง และในวันนี้เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่า ไม่ใช่เพียงแค่ประวัติศาสตร์ของการตามหาเอเลี่ยน หรือทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับจานบิน แต่มันคือเรื่องราวของการค้นหาที่สะท้อนกลับเข้ามาสู่ภายในใจของคนเรา เมื่อเราพยายามมองหาใครสักคนในความมืดมิด เรากำลังหนีจากความโดดเดี่ยวของตัวเองอยู่หรือเปล่า การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะเปลี่ยนแปลงอะไรในใจเราได้ หากเรายังไม่เข้าใจชีวิตที่เต้นตุบๆอยู่ในอกข้างซ้ายของเราเอง วันนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในห้วงอวกาศ และห้วงมหรรณพแห่งจิตใจ ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งใช้ทั้งชีวิตเพื่อรอคอยสัญญาณจากฟากฟ้า จนเกือบจะลืมฟังเสียงที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดครับ ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับดรอาริน ชายวัย สี่สิบห้า ปี ผู้มีบุคลิกเงียบขรึม และมักจะสวมแว่นตากรอบหนาที่สะท้อนแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่เสมอ อาริน คือนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ และเป็นหนึ่งในหัวหน้าทีมวิจัยของโครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า SETI Search for Extraterrestrial Intelligence ชีวิตของอารินไม่ได้ถูกห้อมล้อมด้วยผู้คนมากมาย แต่กลับถูกโอบล้อมด้วยจานรับสัญญาณดาวเทียมขนาดมหึมา ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาห่างไกลความเจริญ ในห้องทำงานที่เย็นเฉียบด้วยระบบปรับอากาศ เพื่อรักษาอุณหภูมิของเซิร์ฟเวอร์ อารินใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการจ้องมองกราฟคลื่นวิทยุ เส้นหยึกหยักสีเขียวที่วิ่งผ่านหน้าจอวันแล้ววัน ปีแล้วปี เพื่อหวังว่าสักวินาทีหนึ่ง เส้นกราฟที่แสนจะธรรมดาเหล่านั้นจะกระโดดผิดปกติ กลายเป็นรูปแบบที่มีความหมาย เป็นคำทักทายจากอารยธรรมที่อยู่ห่างออกไปหลายปีแสง อารินมักจะบอกกับตัวเองเสมอว่า ความอดทนคือกุญแจไขปริศนาของจักรวาล เขาท่องจำสมการของแฟรงค์เดรกได้ขึ้นใจ สมการที่พยายามคำนวณความเป็นไปได้ของจำนวนอารยธรรมต่างดาวในกาแล็กซีทางช้างเผือก ตัวแปรต่างๆในสมการนั้นบอกเขาว่า มันต้องมีใครสักคนอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเกิดของดาวฤกษ์จำนวนดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต หรือระยะเวลาที่อารยธรรมหนึ่งจะดำรงอยู่ แต่ทว่าความย้อนแย้งที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของอาริน กลับไม่ได้อยู่ที่ความว่างเปล่าของอวกาศ แต่อยู่ที่ความว่างเปล่าในบ้านของเขาเอง ยิ่งอารินทุ่มเทเวลาให้กับการฟังเสียงจากดวงดาวมากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งไม่ได้ยินเสียงของคนในครอบครัวมากเท่านั้น ภรรยาของเขาจากไปเมื่อสามปีก่อน ไม่ใช่เพราะการเสียชีวิต แต่เพราะความเงียบที่เขามอบให้เธอ เธอเคยบอกเขาในวันที่เก็บกระเป๋าเดินออกจากบ้านว่า คุณพยายามหาเพื่อนคุยจากดาวอังคาร แต่คุณไม่เคยคุยกับฉันที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณเลย คำพูดนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา เหมือนสัญญาณรบกวนที่กรองไม่ออก อารินเชื่อว่าภารกิจของเขาสำคัญกว่าเรื่องส่วนตัว เขาเชื่อว่าการค้นพบมนุษย์ต่างดาวจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มันจะตอบคำถามว่าเรามาจากไหนและเราจะไปทางไหน เขาศึกษาประวัติศาสตร์ของการค้นหานี้อย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่ยุคของนิโคลาเทสลาที่เคยอ้างว่าได้รับสัญญาณวิทยุจากดาวอังคารในช่วงปี พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า มาจนถึงโครงการโอซามา โปรเจกต์โอซามา ในปี พันเก้าร้อยหกสิบ ที่แฟรงค์เดรกเริ่มใช้จานวิทยุส่องไปยังดาวเทา SETI และเอปไซลอนเอริดานี อารินแบกรับความหวังของนักวิทยาศาสตร์รุ่นก่อนไว้บนบ่า เขารู้สึกว่าถ้าเขาหยุดค้นหาความพยายามตลอดหลายทศวรรษของมนุษยชาติจะสูญเปล่า แต่ในลึกๆแล้ว ทุกคืนที่เขานั่งมองหน้าจอท่ามกลางเสียงหึ่งๆของพัดลมระบายความร้อน ความเหงาที่ก่อกินใจเขามันลึกซึ้งกว่าหลุมดำ เขาเริ่มสงสัยว่าที่เขาพยายามมองหาใครสักคนข้างนอกนั้น เป็นเพราะเขาทนไม่ได้ที่จะต้องอยู่กับตัวเองหรือเปล่า เขาพยายามใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายทุกอย่าง แต่หัวใจของเขากลับเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมยิ่งเขามองออกไปไกลเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเกิดขึ้นในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดมิดเป็นพิเศษ คืนนั้นเป็นวันครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของเหตุการณ์สัญญาณ Wow Signal ซึ่งเป็นสัญญาณวิทยุคลื่นแคบอันโด่งดังที่ตรวจพบได้ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ว่ามันมาจากต่างดาวจริงหรือไม่ อารินเตรียมการสังเกตการพิเศษในคืนนี้ เขาเล็งจานรับสัญญาณไปยังพิกัดเดิมของกลุ่มดาวคนยิงธนูด้วยความหวังลึกๆ ว่าสัญญาณนั้นจะกลับมาอีกครั้ง หัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเวลานับถอยหลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่คำนวณไว้ ทุกอย่างในห้องควบคุมเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเสียงการทำงานของเครื่องจักร เขารอคอย รอคอยให้กราฟบนหน้าจอกระชากตัวขึ้น รอคอยเสียงบีบที่จะเปลี่ยนโลก แต่แล้ววินาทีนั้นก็ผ่านไป นาทีแล้วนาทีจนกลายเป็นชั่วโมง สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอยังคงเป็นเพียงความเงียบ Cosmic Static เสียงซ่าของรังสีพื้นหลังของเอกภพที่ไร้ความหมาย อารินจ้องมองหน้าจอจนตาพร่ามัว ความผิดหวังถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ ไม่ใช่แค่เพราะไม่เจอสัญญาณ แต่เพราะความตระหนักรู้บางอย่างกระแทกเข้ามาในใจอย่างจัง ในขณะที่เขากำลังรอคอยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากอีกฟากจักรวาล โทรศัพท์มือถือของเขาที่วางอยู่ข้างๆ ก็สว่างวาบขึ้น เป็นข้อความแจ้งเตือนวันเกิดลูกสาวของเขาที่เขาลืมไปสนิท อีกแล้ว ข้อความสั้นๆ จากลูกสาวเขียนว่า หนูรู้ว่าพ่อคงยุ่งกับดวงดาว แต่สุขสันต์วันเกิดนะพ่อ หนูรักพ่อนะคะ วินาทีนั้น อารินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา ความเงียบจากจักรวาลที่เขาเคยหลงไหล กลับกลายเป็นเสียงตะโกนที่ด่าทอความล้มเหลวในฐานะมนุษย์ของเขา เขาปัดกองเอกสารงานวิจัยลงจากโต๊ะด้วยความโมโหและสิ้นหวัง เขารู้สึกหายใจไม่ออกในห้องสี่เหลี่ยมที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้ เขาต้องการหนี หนีจากความเงียบของจักรวาล และหนีจากความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ อารินตัดสินใจขับรถออกจากหอดูดาวกลางดึก โดยไม่มีจุดหมายปลายทาง เขาขับฝ่าความมืดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถนนพาเขามาจนสุดทางที่ชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่ง ทางภาคใต้ที่เงียบสงบ แสงไฟจากเมืองใหญ่ส่องมาไม่ถึงที่นี่ มีเพียงเสียงคลื่นกระทบฝั่ง และแสงดาวที่พร่างพรายอยู่บนพื้นน้ำ อารินจอดรถและเดินลงไปที่ชายหาด ลมทะเลพัดปะทะใบหน้า เขานั่งลงบนขอนไม้เก่าๆ มองออกไปที่เส้นขอบฟ้าที่กลืนหายไปกับความมืด ทันใดนั้น เขาสังเกตเห็นแสงไฟตะเกียง ดวงเล็กๆ วูบวาบอยู่ที่ปลายสะพานปลาเก่าๆ ที่ยื่นลงไปในทะเล ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรืออาจเพราะต้องการใครสักคนในเวลานี้ เขาจึงเดินเข้าไปหาแสงไฟนั้น ที่นั่นเขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ผิวกร้านแดดกร้านลม ร่างกายกำยำแม้จะดูมีอายุ ชายชรากำลังนั่งซ่อมแห และอุปกรณ์ดำน้ำแบบโบราณอยู่เงียบๆ ชายคนนี้ชื่อว่า ลุงสมุทร เป็นอดีตนักดำน้ำลึก และนักล่าไข่มุกในตำนาน ที่ผันตัวมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ริมทะเล ลุงสมุทรเงยหน้าขึ้นมองอาริน ยิ้มให้ด้วยแววตาที่สุกใส ราวกับสะท้อนแสงดาว หลงทางมาหรือพ่อหนุ่ม หรือว่าทะเลเรียกหา ลุงสมุทรทักทายด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและเป็นกันเอง อารินทรุดตัวลงนั่งข้างๆ โดยไม่รู้ตัว และเริ่มระบายความอัดอั้นตันใจ เขาเล่าเรื่องงานของเขา เรื่องการตามหามนุษย์ต่างดาว เรื่องความเงียบของจักรวาล และเรื่องความล้มเหลวในชีวิตครอบครัว อารินถามลุงสมุทรด้วยความคับข้องใจว่า ลุงครับ ผมศึกษาท้องฟ้ามาทั้งชีวิต วิทยาศาสตร์บอกว่าจักรวาลกว้างใหญ่ขนาดนี้ มันต้องมีใครสักคนอยู่ข้างนอกนั่นสิครับ แต่ทำไม ทำไมเราถึงไม่เจอใครเลย ทำไมมันถึงเงียบเหงาขนาดนี้ ลุงสมุทรวางมือจากการซ่อมแห แล้วมองออกไปที่ทะเลสีดำสนิท ก่อนจะตอบด้วยเสียงทุ้มต่ำ พ่อหนุ่ม เอ็งมองขึ้นไปบนฟ้า เอ็งเห็นความมืดกับจุดแสงใช่ไหม ข้าเองก็ใช้ชีวิตครึ่งค่อนชีวิตอยู่ใต้น้ำนั่น ข้างล่างนั่นมันก็มืดมิดไม่ต่างจากอวกาศของเอ็งหรอก หนาวเย็น เงียบสงัด และลึกลับ ลุงสมุทรชี้ลงไปที่ผืนน้ำ แต่เจ้ารู้ไหม ในความมืดมิดใต้มหาสมุทรที่คนคิดว่าไม่มีอะไร แท้จริงแล้วมันเต็มไปด้วยชีวิต ชีวิตที่เรืองแสงได้ด้วยตัวเอง ชีวิตที่สื่อสารกันด้วยคลื่นความถี่ที่เราไม่ได้ยิน ชีวิตที่หน้าตาประหลาดล้ำ ยิ่งกว่าเอเลี่ยนในจินตนาการของเองเสียอีก อารินขมวดคิ้ว แต่เรามีเทคโนโลยี เราส่งคลื่นวิทยุออกไป เราฟังเสียงสะท้อน ลุงสมุทรหัวเราะเบาๆ เอ็งตะโกนออกไป แล้วเอ็งคาดหวังให้เขาตอบกลับมาด้วยภาษาเดียวกับเอ็ง ด้วยวิธีการเดียวกับเอ็งอย่างนั้นหรือ บางทีจักรวาลอาจจะไม่ได้เงียบหรอกพ่อหนุ่ม แต่มันอาจจะกำลังคุยกันด้วยภาษาที่หัวใจเอ็งยังจูนไม่ตรงกัน เอ็งมัวแต่ใช้สมองคำนวณหาความเป็นไปได้ จนลืมใช้ความรู้สึก สัมผัสความเป็น ลุงสมุทรหยิบเปลือกหอยสังขึ้นมา แล้วยื่นให้อาริน ลองแนบหูฟังดูสิ อารินทำตาม เขาได้ยินเสียงซู่ซ่าเหมือนเสียงคลื่น เอ็งได้ยินเสียงทะเลใช่ไหม แต่นั่นไม่ใช่เสียงทะเลจริงๆหรอก มันคือเสียงเลือดลมในตัวเองที่สะท้อนก้องอยู่ในเปลือกหอย ลุงสมุทรกล่าวต่ออย่างลึกซึ้ง มนุษย์เราก็เหมือนกัน เราพยายามส่งยานโวเอเจอร์ออกไป พยายามส่งแผ่นทองคำบันทึกภาพและเสียงของโลกเราออกไป เพียงเพื่อให้ใครสักคนมาบอกว่า ฉันเห็นเธอนะ เธอมีตัวตนนะ เรากลัวความโดดเดี่ยวจนต้องสร้างจินตนาการถึงเพื่อนบ้านในอวกาศ แต่พ่อหนุ่ม การค้นหาคำตอบว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม มันสำคัญเท่ากับคำถามที่ว่า ความรักมีจริงหรือเปล่า อารินนิ่งงัน ลุงสมุทรพูดต่อ วิทยาศาสตร์อาจจะบอกเองว่า โลกเราเป็นแค่ฝุ่นผงในจักรวาล แต่ในทางกลับกัน จักรวาลทั้งหมดก็ประกอบขึ้นเป็นตัวเองธาตุคาร์บอนในตัวเอง เหล็กในเลือดเอง ล้วนมาจากดาวฤกษ์ที่ระเบิดดับสูญไปแล้วทั้งนั้น เองคือชิ้นส่วนของจักรวาลที่มีชีวิต มีความรู้สึก ถ้าเองอยากเจอสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา เองลองหันกลับไปมองที่บ้านสิ ลองมองเข้าไปในตาของลูกสาวเอง นั่นแหละคือสิ่งมหัศจรรย์ที่จักรวาลสร้างขึ้นมาแล้ว เองไม่ต้องเดินทางไปหลายปีแสงเพื่อจะเจอต่างดาวหรอก เพราะสำหรับคนคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็คือโลกทั้งใบที่รอให้เราไปค้นพบเหมือนกัน คำพูดของลุงสมุทรเหมือนค้อนปอนที่ทุบกำแพงในใจของอารินจนพังทลาย ลุงสมุทรชี้ให้เห็นว่าการที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่เจอ อาจเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของความไม่รู้และความเงียบ เพราะความเงียบนั้นเปิดโอกาสให้เราได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง การที่เรายังไม่เจอใครข้างนอกนั่น อาจเป็นโชคชะตาที่ต้องการให้เราหันมาดูแลกันและกัน บนโลกใบเล็กๆ นี้ให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะไปแสวงหามิตรภาพจากกาแล็กซีอื่น วินาทีนั้น ท่ามกลางเสียงคลื่นและลมทะเล อารินน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจและการปลดปล่อย ทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาตระหนักได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาใช้กล้องโทรทัศน์มองออกไปข้างนอก เพื่อหลีกหนีความเจ็บปวดข้างใน เขาพยายามหาหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อยืนยันคุณค่าการมีอยู่ของตัวเอง แต่คำตอบไม่ได้อยู่ที่ดาวอังคาร หรือดาวเคปเลอร์ สี่ห้าสอง บี คำตอบอยู่ที่นี่ ที่โลกใบนี้ ที่ลมหายใจนี้ อารินเข้าใจแล้วว่าการค้นหาทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ผิด แต่มันต้องไม่แลกมาด้วยการสูญเสียจิตวิญญาณและความสัมพันธ์ อารินเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้มองมันด้วยสายตาของนักวิทยาศาสตร์ที่กระหายใคร่รู้ แต่เขามองด้วยสายตาของมนุษย์คนหนึ่งที่ดื่มด่ำกับความงาม เขารู้สึกขอบคุณความเงียบงันของจักรวาล เพราะมันทำให้เสียงคลื่นชัดเจนขึ้น ทำให้ความคิดถึงลูกสาวชัดเจนขึ้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แม้จะดึกมากแล้ว แต่เขาส่งข้อความกลับไปหาลูกสาวว่า พ่อขอโทษและขอบคุณลูกมาก พรุ่งนี้พ่อจะกลับไปหา พ่อมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับดวงดาวและท้องทะเลให้ลูกฟังเยอะเลย ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เคยก่อกินใจเขาหายไป เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล เพราะเขามีความรัก มีความทรงจำ และมีเพื่อนมนุษย์ อารินก้มหัวขอบคุณลุงสมุทรผู้เป็นดั่งประภาคารนำทางชีวิต ลุงสมุทรเพียงแค่ยิ้ม และหันกลับไปซ่อมแหของแกต่อ ทิ้งท้ายด้วยประโยคสั้นๆว่า อย่าลืมนะพ่อหนุ่ม จักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในใจของเราเอง ดำดิ่งลงไปให้ลึก แล้วเอ็งจะเจอสิ่งที่สวยงามกว่าดวงดาว จากวันนั้น ดรอาริน กลับไปทำงานที่หอดูดาวด้วยหัวใจดวงใหม่ เขายังคงทำหน้าที่ค้นหาสัญญาณจากต่างดาวต่อไปด้วยความมุ่งมั่น เพราะนั่นคือหน้าที่ของวิทยาศาสตร์ที่จะไขความลับของธรรมชาติ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เขาไม่ได้ฝากความสุขไว้กับผลลัพธ์บนหน้าจออีกแล้ว เขาแบ่งเวลาให้กับกลับบ้านไปทานข้าวเย็นกับลูกสาว เขาเริ่มสังเกตเห็นความงามของดอกไม้ที่บานอยู่ข้างทางเดินเข้าหอดูดาว สิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวกลายเป็นสิ่งล้ำค่า เขาเข้าใจแล้วว่า ไม่ว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีจริงหรือไม่ วิทยาศาสตร์จะค้นหาคำตอบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือเราจะเจอเขาในวันพรุ่งนี้หรืออีกพันปีข้างหน้า ความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ พวกเรามีกันและกันในวันนี้ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่การค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่น แต่คือการค้นพบความรักและความเมตตาในใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง เรื่องราวของดรอารินสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งเราอาจจะหลงทางไปในความกว้างใหญ่ของความทะเยอทะยาน จนลืมรากเหง้าของความสุขที่เรียบง่าย เราอาจจะพยายามตะโกนเรียกใครสักคนในจักรวาล จนลืมกอดคนที่นั่งอยู่ข้างๆ อย่าปล่อยให้ความเงียบของจักรวาลมาทำให้หัวใจเราด้านชา แต่จงใช้มันเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของชีวิตที่มีอยู่ตรงหน้า สำหรับคำถามที่ว่า มนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม ผมคงต้องตอบว่า ผมไม่รู้ และนั่นก็เป็นคำตอบที่สวยงามครับ เพราะความไม่รู้นั้นอนุญาตให้เราจินตนาการ และอนุญาตให้เรามีความหวัง แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ ๆ คือ ความรักมีจริง และความอบอุ่นมีจริง ตราบใดที่เรายังมอบให้กันและกัน สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณกำลังตามหาสิ่งใดอยู่ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้าแค่ไหน อย่าลืมหันกลับมาดูแลจักรวาลภายในบ้านของคุณให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ